สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งครับผม นะครับ คลิปนี้ผมก็ จะ เดินทางไปใส่แป้งนะครับ วังหันเดินไปฮอดกาฬสินธุ์แล้วครับ ได้เดินกลับมาทางบลบืออีกครับ <laughs> โอ้ตาย เดินกลับไปกลับมาก๊าซกับที่เบิดแล้วพี่น้อง โอ้ย ไป นะครับเพิ่นว่าแป้ง ทางบ้านออกอยู่ว่าซั่นโอ้ยแต่ผมบ่ทันไปก็บ่ได้ ก็บ่บอกซั่นเนี่ย แล่นกลับไปกลับมา สิได้ไปเติมก๊าซก่อนนี่บัดนี้จึงไปใส่แป้งได้ท่านผู้ชม โชคดีแต่หัวปีแท้ เปิดงานแล้วก็ได้ นะครับก็ ก็เลยไปไม่เสียเที่ยวหรอกครับไปก็เลยเข้าอู่เลยนะครับเมื่อกี้ ซ่อมแขนครับเปลี่ยนแขนข้างนะครับที่ที่ผมเคยพูดนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับแขนข้าง จักสิเป็นยังไงดอกพี่น้องรู้สึกว่าหางมันเอียงซ้ายว่ะ รู้สึกว่าหางมันจะเป็น เป็นแบบอย่างหนักซ้ายนิดนึงนะครับเนี่ย น่าจะได้เข้าไปอีกครับ กระจกขวามองไม่เห็นหางท้ายเลยนะครับ แต่ข้างซ้ายก็บ่เห็นนี่กันหรอวะ นี่ครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชม รถก็จะเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าคน คนกำลังเริ่มลังลงไปเนาะ นะครับว่ามันเริ่มลังละยังยัง ยังตกค้างอยู่นะครับยังไม่หมดนะครับ คาดว่าวันจันทร์ก็น่าจะเหลือน้อยนะครับ วันนี้แหละเยอะ ไปเท่าที่จะไปได้นะครับท่านผู้ชม รถเยอะเราก็จอดครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมว่าถ้าผมไปถึงโรงงานแป้งนะครับ ก๊าซผมต้องไฟโชว์ บัดนี้ พอไฟโชว์ปุ๊บ ใส่ของบ่ได้เด้บัดนี้รถคันนี้ดูดก๊าซบ่เบิดอ่ะพวกเจ้าก็ฮู้จัก สตาร์ทบ่ติดบาดนี่ ยากใหญ่อีกโอ้ เดินกลับไปกลับมาจังแนวใดดอก ถ้าผมไปใส่ อยู่กาฬสินธุ์แล้วก็เลี้ยวนะครับก๊าซก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้แหละ มันก็ยังดีถือว่าสตาร์ทติดอยู่นะครับ แต่เพิ่นบอกให้ขึ้นมาตัวขึ้นก็ขึ้นแล้ว ใส่ทางบ้านก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะคนละราคานะครับ ฝั่งทางกาฬสินธุ์จะราคาดีกว่า ฝั่งดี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 กว่าฝั่งทางบ้านผมนะครับ เออเออเออ นี่ครับก็กำลังจะเข้าบ้านผมนะครับกำลังจะผ่านบ้าน ผมก็จะใช้ความเร็วอยู่ที่อ่า เจ็ดสิบห้ามันลงหม้อสิดอกพี่น้องที่จริงผมเรียนอยู่เจ็ดสิบนะครับ อ่านะลงมา มันลงหม้อซื้อเมื่อกี้ ผมจะอยู่หกสิบห้าเจ็ดสิบนะครับเพราะว่ายังมาตีเลี่ยงกาดไปพร้อมนะครับ เดี๋ยวมันสิว่าพอเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็ คือความเร็วผมส่วนมากจะไม่โดนอยู่ที่ อยู่สารคามเนี่ยหลายใบหลายใบก็มูนะครับ สารคามจะโดน มันเก้าใบไหม เก้าใบกะ ถืออยู่หมองอื่นถืออยู่หมองละใบถืออยู่โคราชแล้วก็ ถืออยู่อ่าขอนแก่นนะครับ ที่เหลือก็เป็นของสารคามหมดนะ ร้อยเอ็ดใบหนึ่งอ่า ร้อยเอ็ดใบหนึ่งครับ ที่เหลือก็เป็นของสารคามหมด เพราะสารคามมันเอ๊ะเรียนแข่งกันไปใส่แป้ง ย่านบ่ได้ใส่ <laughs> นี่ครับ แถวบ้านผมสังเกตง่ายๆครับจะมีอ่า พวกขายมันเกียวเหรอครับ มันเกียวเต็มข้างถนนนะครับคือขึ้นชื่อขึ้นชื่อของอำเภอบรบือก็คือมันเกียว ตอนนี้ก็มากับลูกชายเขาครับ ลูกชายนอนนะครับ นอนหลับแล้ว <sighs> เซ็งกัด ผมก็เติมไปเยอะอยู่เลย ผมจอดอยู่บริษัทก๊าซเหลืออยู่ร้อยสามสิบบาทนู่นนะ จอดอยู่บริษัทอะ แล้วทีนี้มัน มันเลียนไปเลียนมาอ่ะพี่น้องมันก็เลยเป็นเบิดถิ่มไปซื่อๆ ไปฮอดกาฬสินธุ์แล้วแหมว่ากันนะ กำลังจะเลี้ยวเข้าไปถ่าใส่แล้วแหม ชุดนอนก็ใส่มาแล้วแหม เตรียมที่จะนอนรอขึ้นพรุ่งนี้แล้วแหม เห็นแต่โทรมาเปลี่ยน ว่าทางพุ่นก็ออกว่าซั่นโตมาไปว่าซั่น โอ้ยฮอดโรงงานแล้วดิครับซั่นเนาะ โตขึ้นไปบ่ซั่นน่ะไว้แล้วแต่ ว่าซั่นโตขึ้นไปพุ่นล่ะว่าซั่น หามันได้ขึ้นมื้อนี้ว่าซั่น ครับครับครับซั่นเนาะ ผมก็เลย ตีรถคืน คืนมาใส่ทางบ้านนะครับ ถ้าไม่ได้ใส่วันนี้ก็คือ ใส่พรุ่งนี้แน่นอน นะครับ อยากนอนแล้ว ของขาด ของตายแล้วพี่น้องเอ้ย ขายตองแล้ว ทางบ้านก็ดูทำท่าเหมือนฝนจะตกเลยนะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์บ้านบ้านผู้ใดฝนตกเนี่ย มีบ่ บ้านผมก็ตกเลย ตกแล้วไฟดับด้วยเกือบตายวะ ฮ้อน แอร์ก็เปิดบ่ได้พัดลมก็เปิดบ่ได้เอ้ยอันนั้น บัดนี้ห้องเจ้าของก็ บ่มีหม้องระบายตัว มันก็แจ๋วอันตัว นี่ครับบ้านผมเอง บ้านผมจะสังเกตง่ายๆก็คือมีสะพานลอยเดียว นะครับเส้นบรบือสารคามนะครับ จะมีสะพานลอยอยู่บ้านเดียวก็คือบ้านผมนี่แหละ ไปถ่ายเด็กน้อยนักเรียนขวมครับ นี่แหละจะมีสะพานลอยเดียวนะครับ ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ กันเห็นสะพานลอยกับแวะละออดบ้านผมละบ้านบ่อใหญ่นะครับ เดินทางไปใส่แป้งครับท่านผู้ชม เดินกลับไปกลับมาอยู่เนี่ย รถดำก็บ่ได้เรียนพี่น้องเอ้ยอยากจังไดดอกข้อยก็ ใหญ่นำแล้วล่ะ งานรถดำครับงานหลายอยู่ครับ แต่ว่า มันไปเรียนบ่ได้ครับ เสร็จเขาเบิดเอารถจักแนวใดดอก อยากว่าพี่น้องเอ้ย อากาศก็ดีซะเหลือเกินแดดก็บ่ออก เป็นไผก็อยากนอนเนี่ยนะเนี่ยโอ้ยไปฮอดโรงงานแป้ง ก๊าซเหลือส่ำนี้ใครแน่เนาะ ไฟโชว์แท้น่ะ เดี๋ยวผมจะดูก่อนถ้ารถเยอะนี่ผมก็คือผมจะไปเติมก๊าซเลย เนาะ ท่านผู้ชมว่าไหม ว่างั้นผมเรียนไปเติมก๊าซที่ขอนแก่นแล้วก็แล้วแล้วก็ออกพุ่นเลยแล้วก็แล้ว เติมก๊าซที่ ขอนแก่นแล้วก็เรียนเข้าบ้านไผ่ทางพุ่นแล้วก็แล้วว่า ผมคิดหน้าคิดว่ามันน่าจะได้ขึ้นวันนี้ไงผมก็เลยเลี้ยวกลับมาเลย แต่เอาแต่สิได้ขึ้นบ่ได้ขึ้นครับมันนะ ก็จะเป็นสั่นๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมต้องขออภัย นะครับ พี่แหละครับ อ่าเราทุนน้อยครับ ทำคลิปก็มีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ เครื่องมือหากิน <laughs> ห้างหมดแล้วล่ะพี่น้องไอ้โทรศัพท์ก็ได้ ไอ้รถสกลนครมันจะเอาไปใส่อย่างพวกนี้ ใส่แป้งบ่ แป้งใส่เขา นะครับเดี๋ยว เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็มา ถ่ายบรรยากาศการเดินทางนะครับการ แล่นรถแล่นลานะครับ วิถีชีวิตคนรถครับบางทีก็เหงาบางทีก็ม่วนครับ มันมีหลายสไตล์หลายแบบ หลายอันหลายอย่างพี่น้องนะครับ บางทีมันก็เหงาบาง มันบ่แม่นเหงาหรอกมันอยากนอนนะ <laughs> บางทีก็สนุกเฮฮาครับ เพื่อนฝูงเยอะแยะอย่างนี้นะครับ ม่วนแต่เงินบ่เหลือ <laughs> เอาอะไร <laughs> เนาะบ่ว่ากันครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม อันนี้คำพูดคำจาอะไรที่ ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ